รีวิวหนังรอบสื่อ Flow มีเหมียวมีกันวันน้ำท่วมโลก สร้างเซอร์ไพรส์ให้การผจญภัย พาใจไปสัมผัสกับธรรมชาติสุดมหัศจรรย์ และลึกล้ำมากกว่าที่คิด แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังสัญชาติรัสเซียครับ เป็นหนังยอดเยี่ยมรางวัลลูกโลกทองคำปีล่าสุดครับ ที่เป็นเรื่องราวในวันที่น้ำกำลังจะท่วมโลกครับ แมวตัวหนึ่งนะครับกระโดดขึ้นบนเรือ เรือลำนั้นนะครับมีสัตว์สายพันธุ์อื่นอีกมากมาย ทั้งลีเมอร์ ลาบราดอร์ คาปิบาร่า และนกครับ โดยพวกมันทั้งหมดนะครับมองหาจุดหมายที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับ เพื่อที่จะตั้งต้นชีวิตใหม่ แต่กว่าจะไปถึงที่แห่งนั้น อุปสรรคทั้งหลายนะครับก็คอยท่าอยู่แล้ว หลังจากที่ได้ไปดูหนังรอบสื่อเรื่องนี้มานะครับ หนังเรื่องนี้นะครับกลายเป็นแอนิเมชันยาวเรื่องแรกนะครับที่ในเรื่องนะครับไร้บทสนทนาใดๆทั้งสิ้นที่เคยดู ด้วยเรื่องราวจะดำเนินเรื่องผ่านเหล่าสัตว์นานาชนิดครับ โดยมีแมวดำนะครับเป็นตัวละครหลักที่จะพาเรานะครับไปสำรวจเรื่องราวนะเข้าสู่การผจญภัย ในสถานการณ์น้ำท่วมโลกครับที่เหล่าตัวละครสัตว์จะต้องเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ ซึ่งเรื่องราวนะครับแม้จะเหนือจริง แต่เรานะครับสัมผัสได้ถึงความ real ของเรื่องราวได้อยู่เช่นกันครับโดยนิสัยพฤติกรรมของสัตว์แต่ละตัวที่อยู่ในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นแมวคาปิบาร่า หมา นก และลีเมอร์ ที่มองกันดีๆนะครับ มันก็สามารถตีความหมายเชิงสัญญาของคนในสังคมได้เช่นกันครับ ซึ่งเรานะครับค่อนข้างคุ้นเคยกับนิสัยของสัตว์แต่ละชนิดกันบ้างอยู่แล้วครับ ซึ่งมันนะครับทำให้เราเข้าใจเรื่องราวของความสัมพันธ์ และมิตรภาพที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น รวมถึงนะครับพัฒนาการของตัวละคร อุปสรรคต่างๆนะครับที่ถาโถมเข้ามาผสมผสานได้อย่างลงตัว และมีความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นโดยไม่ต้องใช้บทพูดใด ๆ เลย ซึ่งตลอดการเดินทางก็จะมีบางจุดบางช่วงนะครับที่คนดูนะครับอาจจะต้องตีความและคาดเดาความหมายที่หนังนะครับสร้างความหมายทั้งนัยยะและเชิงสัญลักษณ์มากอยู่พอสมควร แต่วิธีการสื่อสารกับคนดูนะครับตัวหนังนะครับทำได้แข็งแรงอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับหนังนะครับจะพาเราไปสัมผัสธรรมชาติรอบข้าง ด้วยงานภาพและ sound ประกอบที่มีความโดดเด่น สร้างความประทับใจได้ตลอดทั้งเรื่องเลยครับส่วนจังหวะของการเล่าหนังนะครับทำออกมาได้สนุกลื่นไหล มีช้ามีเร็วสลับไปกับความตื่นเต้น ลึกซึ้ง เหมือนกับโดนสะกดแบบไม่รู้ตัว พอรู้อีกทีนะครับก็เผลอยิ้ม เผลอลุ้นเอาใจช่วยตัวละครไปด้วยเลยครับ ซึ่งโดยรวมนะครับเรื่องราวการผจญภัยในครั้งนี้นะครับก็สร้างความแตกต่างออกมาได้อย่างดี มีความ create เหนือจินตนาการได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ดูเพลินตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับ และในช่วงท้ายนะครับจะมี end credit ของเรื่องด้วยนะครับ อย่าลืมดูกันนะครับ ใครนะครับเป็นสายแนวชอบการผจญภัย และเป็นแฟนหนังแอนิเมชันอยู่แล้ว ก็ไม่ควรพลาดเลยจริง ๆ ครับสำหรับเรื่องนี้ครับ Flow ที่จะเปิดฉายรอบ Sneak Preview ดูได้ก่อนใครนะครับในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ และฉายจริงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ครับในโรงภาพยนตร์เลยครับ
Laalope ดูทุกเรื่อง